สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราที่เกม Line Ranger นะครับผมใน ID 2 ของผมนะครับ นั่นก็คือ ID Goku นะครับผม ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ 28 มกราคมนะครับ มีโคลาโบตัวใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือโคลาโบยาฉะฮิเมะนะครับ นั่นก็เป็นโคลาโบรุ่นลูกของอิยุยาฉะนั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาสุ่ม เจ้า โคลาโบรุ่นลูกนะฮะใน ID 2 ของเรานะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปดูตัวก่อนนะครับว่า คุณสมบัติของมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับจะเป็นตัวที่แจกฟรีนะครับผม แจกฟรีนะครับฟื้นฟูพลังชีวิต เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มความเร็ว อันนี้เอาไว้ลง stage วิ่งได้นะครับ ตัวนี้นะ ก็ เอาไว้ปั้นเป็น P100 แหละครับทุกคน ก็ขยันขยันกันหน่อยนะฮะ ขอให้ได้ 240 แม็กกันทุกคนเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ โคฮาคุเหรอครับนะผมขอดูพลังหน่อยซิ skill ผมว่ามันเป็น skill ธรรมดานะ ก็เอาไว้สะสมได้นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นโมโรฮะนะ สร้างความเสียหาย 3,200% อ๋อ อันนี้ใช้งานได้นะครับ ลงในพื้นที่ด้วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 300% เพิ่มอัตราคี meta ข้างหน้าผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็น meta คีหรือเปล่า แต่ว่าช่วงเนี้ยทางเกม Line Ranger เนี่ยปล่อยตัวที่เน้นๆอัตราคีมาเยอะมากเลยนะครับ ก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ย เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอเคฮะ ต่อไปครับเซซึนะนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวที่ดีเลยนะคะ ยกเลิกสภาวะอมตะของศัตรูนะครับ โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นสอยหลังแถมยังโจมตีลงในพื้นที่อีกด้วยนะครับ และอันนี้ก็คือ buff นะครับ เพิ่ม buff ฟื้นฟูอัตราหลบทักษะ แล้วก็ ต้านทักษะนะครับผม อันนี้เพิ่มแร่ขึ้น2เท่าเหรอ ใช่ไหม คล้ายๆโคโรโบชินจังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับ อันนี้นะครับเป็นโชวะนะฮะ อันนี้มันแน่นอนอยู่ครับว่ามันดีมากๆเลยนะฮะ เคลื่อนไปยังกองทัพศัตรู ยกเลิกทักษะอมตะ สร้างความเสียหายพื้นที่ ชะงัก แล้วก็ลดต้านทักษะของศัตรูด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นบัฟนะฮะ สร้างบาเรียอะไรพวกนี้แล้วก็เพิ่มแร่ขึ้น2เท่านะครับ ก็น่าจะเป็นโคโรโบเดลคล้ายๆกับชินจังนะฮะ หรืออาจจะใช่เลยก็ได้นะฮะ โอเคฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ ตอนที่ผมมีตั๋วอยู่ประมาณ 23 ใบนะ โอเคฮะ แล้วก็อันนี้ผมสามารถซื้อได้หรือเปล่า เฮ้ย ผมสามารถซื้อเพิ่มได้อีก2ใบด้วยแหละ โอเคฮะ ผมก็ซื้อไว้เลย แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาซื้อ เจ้าตัวโคราโบในนี้นะครับ มันมา2โคราโบใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้4ตัวเลยนะครับ อย่างละ2นะ เอาไว้ทำ P100 กันนะครับ อย่าลืมนะครับผม โอเคฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เอาเลยป่ะ โอเค ลุย โทวะนะฮะ ก็คือ ID 3 กับ ID 4 เนี่ย ผมได้เปิดไปแล้วแหละ แต่ผมเลือกโทวะไง มันเลยไม่ออกไง อันนี้ผมจะลองเลือกตัวอื่นดูนะ เผื่อมันจะออกนะ ออกไหมครับ ออกให้ผมไหม ออกให้ผมหรือเปล่า คือ ID 3 กับ ID 4 อ่ะ มันเปิดมาด้วย7ดาวเลยทุกคน คือ ID นี้ก็เปิดมาด้วย7ดาวอีก โห ผมกุมขมับเลย จริงๆ ปวดหัวเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ ก็เล่นเท่าที่มีนะครับผม ไม่ต้องไปเครียดกับเกมนะฮะ กองทัพ7ดาวนะฮะ คือเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้ารุ่นลูกมันเพิ่มโอกาสนะ แล้วรุ่นพ่อมันจะเพิ่มด้วยไหมอะ ผมกำลังคิดอยู่ใน ID หลักว่า คือกะว่าจะเปิด รุ่นลูกหรือว่ารุ่นพ่อก่อนดีอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลก็ช่วยบอกผมด้วยนะว่า รุ่นพ่อเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสให้ไหม เพราะว่าถ้ามันไม่เพิ่มโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเลย <laughs> เพราะมันไม่เพิ่มอ่ะ โอ้โห ก็เกลือยังไงก็เกลืออย่างนั้นนะฮะ สำหรับ โคลาโบนะฮะ มันก็เกลือทุกรอบแหละจริงๆ โอเคฮะ ก็สำหรับ ID นี้ก็เกลือๆเค็มๆเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไป PVP ส่งท้ายนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าผมตีกิลวอลไปหรือยังวะทุกคน เดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คก่อนนะ เอ้ยผมตีไปแล้วนะ โอเค โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันด้วย PVP นะครับผม สู้ดีไหมอ่ะ สู้ เขามีตัวกันบินทั้ง2ตัวนะ ผมไม่น่าจะใช้ตัวบินได้นะ ผมก็เลยใช้ทีมที่ไม่มีตัวบินแล้วกันครับ โอเคฮะ ก็นี่นะฮะ พอปล่อยหน้า A เสร็จครบทุกตัวแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนไปหน้า B นะฮะ แล้วก็ auto เลย อุ๊ย เขาแช่มาแล้วก็โล่กลับไปนะครับ เขาโล่เราก็แข็งไปนะ แล้วก็ปล่อยอุกกาบาตไปเลยครับ จริงๆเราไม่ต้องรอให้เขาปล่อยอุกกาบาตก็ได้นะ step ของผมคือการที่แช่ปุ๊บ แล้วรอโล่ฝั่งเขาหมดแล้วผมจะปล่อยอุกกาบาต อันนี้คือ step ที่ผมเล่นนะ โอเคครับผม คนต่อไปนะฮะ คนนี้เป็นคนไทยนะครับ ชื่อว่าคุณชนาทิพย์นะ ผมขอลองสู้ดูนะครับ เขามีตัวบินด้วยนะ เราก็จะใช้ตัวบินไปสู้กับเขาเหมือนกันนะ เซตนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะแพ้ไหมนะ ลองดูครับ นี่ฮะ แล้วก็ปล่อย auto นะครับผม เขามีเจมมืดด้วยนี่ โอ้ยผมว่าผมแพ้แน่ๆเลย เนี่ย ทุกคน โคโรโบเขาดันมาถึงตรงนี้แล้วอะ ผมแพ้แน่ๆเลยทุกคน เขามีเจมมืด ผมไม่สามารถสู้เจมมืดได้ ไม่นะ โอเคฮะ นี่ฮาโร่ไปเลยฮะ ผมแพ้ไหม เจมมืด เจมมืดคือแบบไม่ว่าจะยุคไหนนะ ก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมทุกคนผมผิดว่ะ ผมใช้ไอเทมผิดว่ะ โอ้ my god ไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะ แล้วก็เสียโอกาสในการใช้โล่ไปนะฮะ นี่ทำไมบอสเคผมยืนไกลไกล นี่ทุกคนดูดิ บอสเคผมยืนโคตรไกล เอ้า เอาไม่แล้วว่ะ สงสัยผมตาฝาดไปนะ สงสัยมันออกมาใช้ skill นะฮะเมื่อกี้ ผมน่าจะชนะเขาได้นะ โอเคฮะ ก็สามารถชนะเขาได้นะคะ นี่นะครับผม โอเค เนี่ยผมเปิดกบไปหมดหรือยังนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอ้ ผมเปิดกบไปแล้วด้วยทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ นี่นะฮะ สิ่งที่ได้มานะฮะ โอ้โห 5 ใบ ได้3ดาวมา2ตัว โอ้ แต่ไม่ใช่อัลต้าด้วยนะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะ ผมมีอะไรต้องทำอีกไหมอะ เศษพิเศษผมก็เคลียร์แล้วนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเคลียร์ไว้นะ ก็เดี๋ยวเรามาวิ่ง เมื่อกี้เรา PVP แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมวิ่งลองวิ่งดูนะ ผมก็ยังไม่ได้วิ่งสักรอบเลยนะ เวลาวิ่งของผมอะผมจะวิ่งตั้งแต่ง่ายยาก ง่ายปกติแล้วก็ยากนะ อันนี้เราต้องใช้ ธาตุไฟป่ะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ใช่ไหม ผมลืมว่ะ <laughs> ลองก่อนนะฮะ นี่ฮะโคโรโบ ทามากิของ Fire Force เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้ปั้นเลยนะ ช่วงนี้ผมไม่มีเวลาปั้นจริงๆครับ ผมแบบ ทำงานที่คณะมอบหมายนะฮะ ไม่ใช่คณะมอบหมายนะครับ เป็นงานในคณะเลยนะ ก็คือวิชาที่เรียนนะครับผม โอเคฮะ ก็นี้นะ โอเค มงอัปลักษณ์นะ เจ้ามง แล้วก็แสงมืดของเรามีตัวอะไรบ้าง โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวลองวิ่งก่อนนะ ใช่ไหม มันคือธาตุ มัน โอเค ธาตุไม้นะฮะ ถือว่าถูกต้องนะฮะ ผมจะวิ่งให้เพื่อนๆดูรอบหนึ่งนะครับ จริงๆ พวกโคลาโบเก่าๆเนี่ย อย่างเช่นเกิดชาตินี้ เป็นสลามปะ เกิดใหม่เป็นสลามอ่ะ ง่ายๆ ผมจำไม่ได้ ผมลืม โอเคฮะ มันก็ยังดีอยู่นะคะ อย่างเช่นมิริมอะไรอย่างเงี้ย จิ้มเลยฮะ จิ้มยาวๆฮะ นี่ก็จะเป็นระดับง่ายนะ ระดับง่ายก็เร็วอยู่นะฮะ โอ้ ได้รองเท้ามาด้วย ถือว่าสวยงามนะ โล่ไปเลยฮะ โอ้ เจ้าโคลาโบดามาจิ ผมแดงตัวเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ปั้นสักทีนะ ได้มาตั้งนานแล้วเนี่ย ทำไมถึงยังไม่ปั้นนะ น่าจะได้ประมาณ 500 นิดๆนะครับ สำหรับ ด่านง่ายนะ โล่เลย โอเคฮะ บอก 577 ก็ ไม่ได้แย่นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้รับเลย ขออนุญาตรับนะครับผม รับให้หมดเลย รับให้หมด รับให้หมดเลย นี่นะฮะ ก็ได้มาอีกใบหนึ่ง อีก5ใบนะฮะ โอเค 5ใบ 5ใบ อ่ะ แถมก่อนจากลากันใน ID 2 นะฮะ กดไปเลย กดโดยไม่มีความหวังนะ เราต้องกดแบบไม่มีความหวังนะฮะ <laughs> ถ้าเราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะฮะ ก็สำหรับ ID 2 ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปสุ่มกาชาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ EP ต่อไปก็จะเป็น ID หลักของเรานะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ